หอยแมลงภู่ค่ะ เทลงไปเลย หอยแมลงภู่วันนี้สองนี่เลยค่ะ
Clear River
ค่ะวันนี้นะคะ เคียจะเอ่ออบหอยแมลงภู่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ไปชมกันเลยนะคะพี่โอ พี่โอกินหอยไหมคะ แมลงภู่นะคะ ซื้อมาแล้วก็มาทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ตัดหนวดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนอบ จิ้มซีฟู้ดนะคะ ใช้ปั่นค่ะ พริกค่ะ พริกแดง ยี่สิบเม็ด กระเทียมหนึ่งหัวเลยค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ หนึ่งช้อน แกง น้ำปลาสองช้อนแกง รสดีหนึ่งช้อนแกง ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ เกลือครึ่งช้อนกาแฟค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ ลูกใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็เอาไปปั่นเลย ปั่นเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ระบบปั่น เทลงถ้วยเลยค่ะ นี่เลย น้ำจิ้มซีฟู้ด เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็อบหอยเลยนะคะ นี่ค่ะ ล้างสะอาดเรียบร้อย ตั้งหม้อเลยค่ะ โหระพา หนึ่งกำมือ หอมแดงหนึ่งหัว ตะไคร้ สองต้น ใบมะกรูด ห้าใบใส่ลงไปเลย รองก้นนะคะ หอยแมลงภู่ค่ะ เทลงไปเลย หอยแมลงภู่วันนี้สองกิโลนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาเปิดไฟอบเลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ ว้าว สุกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตักเสิร์ฟกับน้ำจิ้มได้เลย น้ำจิ้มซีฟู้ด อบไม่ต้องอบนานนะคะ อบประมาณสักสิบห้านาที เสร็จแล้วนะคะ หอยแมลงภู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ชิมเลยไหม ชิมสักตัวสิ ชิมเลยค่ะ ว่าน้ำจิ้มจะรสเด็ดเปล่า นี่ค่ะ อุ้ยร้อน อร่อยมากเลยค่ะ หอม เครื่องสมุนไพร น้ำจิ้มก็รสเด็ด คลิปนี้ เพื่อนๆก็ลองไปทำกินกันดูนะคะ หอยแมลงภู่อบง่ายๆค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย